เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่ามีการสอนชนิดที่แม้ไม่ได้กล่าวตรงๆก็สอนในทำนองที่ชวนให้เกิดความเข้าใจผิดขึ้นมาได้เองว่าไม่มีการเกิดใหม่ นี่จะว่าอย่างไรครับ
นี่เป็นเรื่องที่ตลกสิ้นดี ไม่บอกตรงๆว่าไม่มีการเกิดใหม่ แต่สอนโดยอ้อมให้คนฟังไปเข้าใจเองว่าไม่มีการเกิดใหม่ มันเป็นอย่างที่ว่ามาแล้ว มันมีการเกิดใหม่ตามวิธี ภาษาธรรม ตามคำพูดอย่างภาษาธรรม เราไม่สนใจกับการเกิดใหม่อย่างภาษาคนที่เขาพูดพูดกันอยู่เชื่อเชื่อกันอยู่ เราไม่สอนอ้อมค้อมอย่างนั้นนะแต่สอนตรงดิกเลยว่าการเกิดใหม่มันมี มากและมีเรื่อย ตลอดเวลาที่มีอวิชชามีกิเลสมีตัณหาเกิดอุปาทานว่าตัวกูของกู การเกิดใหม่มีอยู่เรื่อยแล้วก็บอกตรงๆอย่างนี้ไม่ต้องวกไปวกมาให้อ้อมค้อม เขาจะหาเรื่อง กล่าวร้าย เราก็เลยตั้งเรื่องขึ้นมาว่า สอนมีเลสมีในมีอ้อมค้อมตลบตะแลง สอนคำพูดอย่างหนึ่งแต่ความหมายอีกอย่างหนึ่งนี่ไม่เคยทำและเป็นไปไม่ได้ อ้าวมีอะไร
เขากล่าวหา
ว่าต่อไป